สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เช้าวันนี้นะคะก็จะมีส่งมอบรถนะคะ รุ่น Highlander L D A สีขาวค่ะ เราก็ไม่ค่อยพาเพื่อนๆนะคะ มาดูรถเดิมๆของ ของ Isuzu กันบ้างเลยนะคะ โอ้วันนี้จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าติดถนนใหญ่ค่ะ เตรียมรถกำลังส่งมอบเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เอ่อจะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา และสีส้มค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาตัวรถค่ะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ ส่วนจะเป็นสีเมทัลลิกทั่วไปค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ที่เราทำให้ลูกค้าเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใช้เงินออกรถรับรถอย่างนี้ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นไม่แต่งอะไรค่ะ เดิมๆนะคะ สามารถรับออกไปได้เลยค่ะ เป็นตัวยกสูงนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ เดี๋ยวไปดูรถรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าทูโทนค่ะ นี่เลย จะมาพร้อมไฟ daylight นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ครบเรียบร้อยค่ะ มีตัว Highlander ค่ะ อยู่ด้านข้างนะคะ จะเป็น Highlander สีเอ่อตัวโครเมียมนะคะ ขนาดแม็กนะคะ แม็กเดิมๆนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ขนาดยางนะคะ จะเป็น สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ มาพร้อมบันไดข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ ติดตั้งพร้อมกันศาสตร์ค่ะ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้เลือกติดฟิล์มเซรามิกค่ะ จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเคสนี้นะคะ จะเลือกเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงค่ะ เดินด้ายสีแดงนะคะ ก็จะดูสปอร์ตนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็กดแขนด้านข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เบาะหลังแคบนะคะ ก็เป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตัวพนักพิงข้างหลังค่ะ แล้วก็กุกุเบาะหนังให้เรียบร้อยนะคะ อ่า มาดูภายในของรุ่นนี้นะคะ มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ปรับระดับเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอให้เรียบร้อยเลยค่ะ หน้าจอจะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ เกียร์ อาร์ ถอยหลังยกวงแหวนขึ้นนะคะ นี่เลย ติดตั้งนะคะ ล็อกเทคกันขโมยค่ะ ล็อกสามชั้นไปเลยค่ะ และจะมีตัวฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เปิดแคปได้ เก้าสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวนี้จะเปิดแคปได้ ได้หมดทุกรุ่นแล้วนะคะ นี่ไง สำหรับใช้งานทั่วไปนะคะ โปรนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักหาปาได้เลยนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด ห้า สีนะคะเพื่อนๆ มีสีขาว สีเทา สีดำ สีบรอนซ์เงิน และสีส้มจ้า